ทางนั้นย้ำทางนะ เอฟ ซี เพิ่นนังว่า มีอ่า เพิ่นแนะนำเนาะเพิ่นว่าหาซื้อหรือว่าหาเช่าถังน้ำแข็ง อ่าเวลาเฮ็ดน้ำยำพี่น้องเนาะเวลาเฮ็ดน้ำยำเลย แช่ถังน้ำแข็ง อ่ามันจังมันนี้ผักกะแยะเด้อผักกะแยะ เออ
เดี๋ยวน้องตาคันล่างคือสิเอามาลายนะ ไปบ่ซื้อกินอ้างอยู่นี่ได้
อ่านก่อนกินอ่านก่อนเดียวจะให้ชีทุกคน
ทุกอย่างที่ขายต้องซีมเองได้
เราหา
เสาหาลายกูนี่ได้ยาเสาหานะ อันนั้นแม่สิยำให้ใหม่ๆ
สิเอาอยู่ใกล้สิไปก่อน
โอเคโอเค เอาซาลาเปาวะ <laughs> ซาลาเปาซีมได้ซีมได้
เปิดอะไรมันจังแซ่บ
เห็นในซีมโลดอ่ะ
อืม
เอายังผู้
อืม อืม
ซีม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 น่ะซื้อเด้อวันนี้ <laughs> จะหลอกเอายังวันนี้ เปิดหาเราไปเพิ่นนะพ่อค้าขายหมู ซีมแล้วก็ติดใจแล้วก็ซื้อวันนี้ <laughs> สองหาพันได้ไรแต่ได้
ซาลาเปาพี่น้องเนาะ ทอดขาไก่คือเก่านี่ก็ได้ ทางนั้นย้ำทางนะ เอฟ ซี เพิ่นนังว่า มีอ่า เพิ่นแนะนำเนาะเพิ่นว่าหาซื้อหรือว่าหาเช่าถังน้ำแข็ง อ่าเวลาเฮ็ดน้ำยำพี่น้องเนาะเวลาเฮ็ดน้ำยำเลย แช่ถังน้ำแข็ง อ่ามันจังมันนี้ผักกะแยะเด้อผักกะแยะ เออเอาเอามัดหนึ่งเนาะเอออ่าเนาะกินนี่ขายเครื่องพี่น้องเออ เออ เอารอบ เราว่ารอบ รอบสวยแล้วว่ะ
ซาลาเปา
ห้าพันปะ ห้าพันห้าพัน
ถ้าอาจิตมึงมันมาเบิ่งแล้วบ่ส่งนะบ่มี
กายเข้าในบ้านพวกมา อ่า เมื่อนี้ตลาดนัดบ้านโคกประวายเด้อพี่น้องเนาะอ่าบ่าวจิตบ่ได้มา ตอนสิบโมงเพิ่นเริ่มลงมาขาย น้อง แต่ว่ามา มาก่อน มาก่อนขายก่อน
สามเด้อมาขายกับปุ้น บ่โมงค่ะ
พันได้อยู่โต๊ะนี่เฮ้ย
แมน
เก้าพันน้อยเนาะ น่ะซื้อละไม่กะยา
คือมาแต่เช้าตายแท้วะ
เอาว่าจะสามโมงพู
ตัวเองค่ะคนบอกว่าเก้าโมงจึงมาแล้วก็ตัวเองว่าสิ
แมนแต่ว่าเว้ากันนั่นสิบโมงตลาดฮะ อันห้าพัน
บ่บ้านเฮาเขาเจ้าชื่ออยู่แล้วอันเป็นตอนเช้าเนาะ
อ่า
บางคนสิออกแล้วเนาะว่า น่าสิออกแต่เช้าเนาะมาแต่เช้าเลย
เอออ่า
ไปหามันบ่มีหยัง
บ่ได้มีเด้
ป้าป้าป้าเอาจากอันก็
ที่เอาสองก้อนนะ
เออสองก้อนอ่าอ่าสิทอนฮะ สองก้อน
เออแต่ง
ทอนป้าสี่สิบพันกีบ
ไปน้อยคือเบิด
บัดนี้บัดนี้กับโบแตกบัดนี้ อ่ะไป
เป็นหมูบ่
อ่า
เป็นใส่หมู ใส่หมูว่าใจ
เออใส่ใส่หมูแหละมีหมูมีไข่วะแล้วก็ใส่เค็มเพิ่นเออแต่ว่าบ่เค็ม ก้อนห้าพันกีบ เออ เอาเอาใส่ถุงให้ป้าไปนี่
เอาคุณเจ้าไข่ไก่จะเด้ เนี่ยจิ๊ดจะลงจับไก่คนไปบ่ จักมันยังเลย
เออเออแม่น <laughs> มียำพร้อมเด้อมียำพร้อมเด้อเอาบ่เอาบ่ มียำมียำ เออนั่นแหละ สองสองเออ สองเอออ่าโอเค ได้เออของ ให้แล้วให้แล้วขอโทษนะ มีอย่างท่วงเอาเด้อ ใครจะเอาอย่างเพิ่มแน่
ไปหน่อยเฮาไป
เอานอกไก่เอาพร้อม
ใช่ใช่ใช่
เอาสามพัน
เออเอาเท้านี่ จวด ยี่สิบ
คนเงินให้ยาเพิ่นนะคะ
เท่าไหร่ สามสิบห้าเด้นี่โอ้ยเบิ่งเช้าเนาะนี่เบิ่งเช้าสามสิบ อืม
ใจ
เอานี่เช้า ใช่เอาเอาเอาเพิ่มอีกนะเออ
โอ้ยมีแต่ให้หมูแตกไปลงได้เงินเจ้าของน่ะ
อืม เรียบร้อย ทอนละเท่าไหร่ อ่าโถเนาะ
ยังไม่ได้ป้าฉันเจ้าค่ะ
ไข่
ไปหน้าท่านกินเล็กสิบ
ซาลาเปาก่อนหาเด้อเอาบ่
เพิ่นชื่อชอยดอกเพิ่นเคยเฮาเคยชื่อชอยเพิ่น
เอาซาแล้วเนาะ
เออ
คันบ่นั่นก็ให้เส้นได้อีน่ะคัน
อืม จื้อจื้อเพิ่นอยู่ที่ ส่วนหลายเพิ่นมาใช้อีโม่งยามเพิ่นไปขายพุ่มพวงเนาะ อืม
มีเพิ่นให้กิน
อืม เกี่ยวเข้าเพิ่นยังให้ใช้กะเป็นเพิ่นอยู่ธรรมดา เอาพื้นการติดหนี้เพิ่นเกี่ยวเข้าจังใช้ว่าป๊าดเนาะ อันนี้นั่น อ่า อันนี้นั่น สิบโมง สิบโมงนี่คือ อ่าบ้านอื่นเพิ่นก็สิทยอยมาขายพี่น้องเนาะแต่ว่าบ้านเจ้าของแหละเริ่มเริ่มขายแต่เช้าใช่นะ เริ่มขายแต่เช้าก่อนเพราะว่าเฮาคนในบ้านสินะเฮาลงมาแต่เช้าเฮาก็ได้ขายแต่เช้าอันนี้บ่าวต้าก็มาแต่เช้าพุ่นแหละเนาะแต่ว่าทางบ้านไกลบ้านอื่นนะเพิ่นเว้ากันเพิ่นประกาศกันกะเพิ่นสิเริ่มลงมาสิบโมงเช้าพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็หากลังเจ็ดแปดโมงอ่าจักหน่อยก็คือสิมาหลายกว่านี้อยู่ อ่ะมีแต่ว่าจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเลย นี่ก็
สบายดีหรอบ่
อ่ายังเลยเนาะ
ลื่นน้องมาตะไคร้เครื่อง
<laughs> โอ้สวัสดีเนาะ เรียกบอต้านี่เรียบร้อยเนาะโอ้มื้อนี้เรียบร้อยอ่า
พูดเรียกเจ้าบัดนี้ซาลาเปากับขาไก่คือเก่าจ้ะ
อ่าย่างพูดบาทเลย ถือว่าพอได้ขายอยู่พี่น้องเนาะอ่าพอได้ขาย เล็กๆน้อยๆพี่น้องเลยเครื่องเครื่องเครื่องโบราณ ได้โยรอบละแสนสองแสนพี่น้องเนาะอ่า เครื่องเครื่องโบราณไปได้
ใหญ่ใหญ่อยู่มือปีก
ทำว่าบ้านบาจิตแล้วโอ้พี่น้องเนาะมันเป็นบ้านใหญ่บ้านกว้างมันก็ อ่าคนก็หลาย
เดี๋ยวจะเนาะพอดีซองอยู่กับตา เจ้าอย่าเอาตัวคีบในไปคีบไก่แม่บัดนี้มันติดไปนำซาลาเปาข่อยเจ็ดเอาได้ เด็กตัวนี้คีบไก่ น้ำเฮ็ดเด้อ
ยำยำยำเฮ็ดยำเฮ็ด <laughs>
ชิมละ
โยตัวนี้ต้มเลยตัวนี้
ชิมแล้วนี่ เพราะว่าเพิ่มสูตรใหม่ค่ะนะ
มันแดงนี่บ่แม่นแดงบ่สุกไอ้พี่น้องครับแบบว่ามันซีนบ่บ่แม่น อันน่ะ เพิ่นเอิ้นหยังวะเลือดมันกล้าม แต่มันกระเด้ง
พอเห็นเธอลองชิมเองว่า
อืม
ปรุงเจอเถอะมันโอเคอยู่
อืม
แลกกินยัง
ยำยำยำ
แล้วเขากับมีทอนเลยตัวนี้นะ
อืม
เอาไปหน่อยมาแต่ สองแสนหนึ่งพอไทยเขาจะแตกหมดแล้วนี่นะ บอเดอร์บันนี้มีเงินทอนลูกค้าเด้อ แตกไปเบิดแล้ว
บ่จิตบ่มารอบเนาะ เขาเคยลงมากะอันนี้เคยเนี่ยมักไหม้เพิ่น ได้ขายดีอยู่
หมักไหม้นะ เช้าหน้าก็สิไปหาปีนต้นลำไยพี่น้องอันนี้บ่ได้ปีนต้นลำไยนะมีแนวขาย
คือมักไหม้น่ะเพิ่นซื้อใช้บุญมื้อเนี่ย อืม
ต้นลำไยเอามาเท่าใดกัน
ฮะ
มาแล้วเจ็ดแปดโมงแล้วจะพังเบิ่งหนัง
เจ็ดแปดโมงเนาะก็เจ็ดแปดโมง
เออ
ลูกสวดค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจับออกไปตลาดเนาะมันสวยเขาจับออกไปตลาดไหม
เออจังน้อยเพิ่นก็พาไปตลาดเนี่ย ซื้ออะไร เนี่ยเพิ่นว่าว่าสิบโมงเนาะเฮาบัดลงมาแต่เช้าว่าเฮาคนบ้านเอง
อันนี้ถ้าเปลี่ยนไม่เงินน่ะไม่พอเลยซื้อ
ฮะ ฮะ
พันหนึ่งเปลี่ยนอะไรก็เงินน่ะ
อืมบ่บ่บ่มี บ่มีเงินนะเปลี่ยนให้
ไปเปลี่ยนแล้วเขาโน่ไปแล้ว
ใหม่ๆสดเลยเนาะ ฮะ อันนั้นว่ะ สิบแต่มันบ่สิบแล้วนี่
เปลี่ยนได้ก็บ่มี โอ้ยเงินบาทชอนแท้ เออนั่นแหละจะว่าเลยจะว่ากูบ่เปลี่ยนนั่น บาทพันหนึ่ง เปลี่ยนให้ได้อยากซื้อ
นี่หมากนึงอยู่เพื่อน
มันหกเจ็ดเจ็ดบ่ หกแปด
เอาบ่ลายดอกแต่ไม่ลายดอกเมื่อตาม
ตามประเทศนั่นได้
มาเขียบ ยอมแล้วมาเขียบกะ อย่างอื่นบ่ยอมมาเขียบยอม
ตอนนี้แหละอีแม่ได้ซื้อมาน่ะมึงไม่ใช่ได้แป้งเลยนี่มึงมึงลองมึงดูพุ่นน่ะ
ซื้อรถตัวนี้ไปปอกหน่อไม้ผู้ใดมักหาหน่อไม้นี่ตัวนี้
ข่าวคักจะตัวติ
เอออันนี้มันจะไปพ่นได้ห้ามขีดห้ามหยัง
กันผลเบิดติ
เออต้องต้องใส่จนแบบว่ามันบ่เข้าเลยพวก
จังพุ่นเนาะ
เออทำไปขีดแล้วโอ้เรียบร้อยเลยตัวนี้
ทางนี้กูคอมเมนต์แบบบ่ขุด
เฮ้ย
เอ๋ พอดีหมดจึงจะจับออกมา
เนาะ โตเท่าไรเฮ้ยนะ อ๋อโตสิบห้าพัน
ตู้ออกมา
อ๋อขาดแล้วจักของเฮากันนี่เนาะ
แต่ตัวเอาแต่ตัว
เอาไม่จะ
ลงเลยพูด
คือประกวดเมื่อแข่งมาเชียว
อืม แต่ฮู้นะฮู้สึกคือว่าแหว่งๆอยู่นะแถวก้นไทยอะ
ตัวเดียวใช่ไหม
เออ
อันนี้มา
ฟังเต็งอีจอนไว้เต็งพนุ่งส่งขาครึ่งเต็งอันนี้นะอันนั่นน่ะ
เออ อืม
นุ่งส่งขาครึ่งตัวละลายแทรกลงไป มันขาดอยู่ทางในแต่จักอยู่มันขาดแต่ยังนุ่งส่งขาครึ่งอีทมเต็งยางวาดตะล่ำขึ้นไปทางเหนือ
อืม
แดดมันส่อง อีนายมันส่องทางในจะขาด
หางได้สองโท อืม
โอ้บัดยามเราได้บักลายหนึ่งนะ
มายามมาชี้มึงอยู่เฉยเนาะ
เอ้าจนว่าสิเต็มทงละ
เอาเอาเอามาได้แม่มาได้แม่ ทิศหนึ่งมีเธอหนึ่งนะฮะ มาเด้อ
ยามไม่ซิม
ฮะ กระเป๋าสองก้อนบาดนี้โอ้ยขากะหรี่บาดนี้เอาใครจะกระเป๋าให้เพื่อนก่อน เป่าสองก็
สิเบิดปะเลยเด้อยังเท่านี้เด้อซาลาเปากะ
เออ
เดี๋ยวซุปหน้าสิเอาจักร้อยก้อนนี่
ซาลาเปามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
ซื้อบ้าขาไก่ทอด
<laughs> อันนี้เขาเอามามือต่อมือเนาะ
ขาไก่ทอดคือมาซื้อเอาแบกคู่ละอัน
อืม
แบกเพื่อ
พื้นอยู่แล้วจ้ากาไก่ทอดได้ซาลาเปาก็ได้พื้นแม่ชื่อ
เต้นน้องดอง อ้าว อ่าขอบใจขอบใจ
เบิ่งสิยำเฮ็ดซูซีมเนี่ย เจ้าของเองยังบ่ทันได้ซีมละ
บ่ายโมงมื้อนี้หรอวะ มื้อนี้หรอวะเออ ต้น บ่ายโมงมื้อนี้เหรอ ฮะเท่าไหร่
เอาเพิ่มอีกสิบพัน
อืม
อืม หมดแล้วนะเธอ อ๋อข้าวอ้วนๆใหญ่ๆแท้
อืม เอาตัวใหญ่รถ
จะได้น้องไก่
ตัวหน้าตัวนี้ตัวน้อง สุดเช้าพันไง
มันอยากมาน้ำอยู่
มันต้นอยู่นี่มันยังต้นอยู่นี่
บ่มีค่ะ
อ่าได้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 
สิบพันเขามาขายหลายอย่างกูบ่ได้ได้นี่วะ
แม่ยำเฮาแห้งยังอัน นี่นี่นะ ยำเฮายังหลายอยู่
ให้ขายย่ำแม่
นี่ซื้อมาฝากนะแม่นี่
แม่บ่ต้า แต่ว่าเราขาย
ทอดไก่กับซาลาเปาสิ
โคกโคกโคกใส่โคกให้มันแตกจังหน่อย
ยัง
ให้ตัวดินมันจังหอม
บ่ทันได้เห็นยังนะถอกอย่างเดียวเลย
รุ่นนี้แบบมันกระทันหันพี่น้องเนาะนับแต่กระบอกกระบวย
มือใหม่วะเนาะยังบ่ได้จักอีหยัง
จวยเจียวท่านมีพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ให้อัน แม่เพิ่นบ่เคยขายก่อนมาซีมแล้วก็มันบ่พอสองสามอย่างแล้วก็ซื้อมาเติมอยู่นี่เลย
ฮะ บอก เออก็เดี๋ยวว่าเฮานั่นเนาะ เบิ่งเบิ่งขอบ่วงน้ำน้องแววตาก่อนกับอันถ้วย จับ ฮะ จับ มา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  อ๋อต้นมะฮุงเพิ่น เนาะ น้องแววตาก็เฮือนใกล้อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นวันนี้เนาะเอาสวัสดี อ่าอ่าอ่าขอบใจขอบใจจะไปซีมยำ เฮ้ยซีมเองบัดนี้ ขายเองซีมเอง บ่ซีมเองบ่ได้ได้คุ้มให้แต่หมู่ซื้อจักแซ่บบ่แซ่บนี่เบิ่ง
เฮ็ดเองซีมเองก่อนทุกอย่างต้องได้ซีมเองก่อนได้นะขอบใจยัง
อืม
นะ อันไออันนี้นะซีมเองนะเสาหาพันนะหลายกว่านี้อีกนะ อันนี้เห็ดซีมเองก่อนว่า
อืม
สองหาพันจนสิเต็มถุงเลยป้าบ่วงกับผู้เดียวแค่นี้ แต่น้องตาคันล่างที่สิเอามาลายละ แบบหนึ่งนะ มือใหม่เนาะพี่น้อง ขอลองปองแปงแล้วไม่ให้กระหลิบทองทองน้อยฮะ
อืมอ่ะจับจับ
เมื่อคนจะไปเอาขันจ้องให้อันเอื้อนะแล้วตากแดดเลย
ไหนเอื้อไหน
เนี่ย
เออเออไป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 
ไปเอาขันจ้องให้เรา ว่าเราตากแดดไปเอาขันจ้องให้เราเราบอกว่า
อ่ะ อ่ะอ่ะจับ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  ชิมชิมชิม
เด้อมาเด้อไพ่บ่ซื้อก็กินอ้างอยู่นี่เด้อ
มามามา
ไพ่บ่ซื้อกินอ้างอยู่นี่ได้
อ่านก่อนกินอ่านก่อนเดียวจะให้ชิมทุกคน
ทุกอย่างที่ขายต้องซีมเองได้
เฮ็ดเท่าไดอันยำนี่จานเท่าได
เราหา
เช้าหาลายกูนี่ได้ยาเช้าหานะ
อืม
อันนั้นแม่ชิยามให้ใหม่ๆ
สิเอาอยู่ใกล้สิไปก่อน
โอเคโอเค เอาซาลาเปาบ่ <laughs> ซาลาเปาซีมได้ซีมได้
เปิดอะไรมันจังแซ่บ
เห็นให้ซีมโลดอ่ะ
แซ่บเลย
อืม
เอายังผู้
อืม อืมกินเบิดนี่อ่ะ
ซีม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 น่ะซื้อเด้อวันนี้ <laughs> จะหลอกเอายังวันนี้ เปิดหาเราไปกันเพิ่นนะพ่อค้าขายหมู ซีมแล้วก็ติดใจแล้วก็ซื้อวันนี้ <laughs> สองหาพันได้ไรแต่ได้
มันบ่มีผู้ท่าไปทางหน้านะค่ะมียังว่าผ่าไปก่อนเนาะสิถ่าชื่อนี่
มาอ่อยก่อนวะ
มาอ้อย
ดีใจ
อ่า
มาอ้อย
นะมันอยากนะ
พักมาถึกแดดนะ
เมื่อนั้นก็ซื้อของ
เดี๋ยวสิว่าขันเจ้ามากางพักทำมากางให้พักได้พักบ้งเขาน่ะสามมัดชิปนะเอามาขวนะไหม
อ่าบ่ได้บ่ได้เด้
ขวใส่หมูนะ
กินป่ะเจ้าของ
เซฟซีมเองค่ะเนาะเจ้าของเห็ดบ่ซีมเป็นว่าใช่
ของเฮ็ดเองสิ
อ๋อขนาดถ้าบ่พอยังก็จะได้ปรุงเติมว่า
อืมสุดยอด
สมหมดบ่
บ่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 จบ
ยำยำมันต้องสมสมสิ
แม่นยำมันต้องออกสมๆหวานๆ
ทำเป็นข่อยเด้อข่อยสิเพิ่ม ความนัวอีก มันอยากสมปีดโพด
เออ มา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 
น่าแก้โตใหม่เนาะ
กระเป๋าแมนเพิ่มเป็นนัวจากซ่อนหนึ่งพี่น้องเนาะซ่อนหนึ่งนี่ มันกลมกลมขึ้นดิ
บอกน้ำหมักเน่าอันนี้มันอยากปีดโพด
อ่านผักหอมเบิดแล้วอ่าพอ ยังกับผักขะแยะยังกับผักขะแยะ อืมยังกับผักขะแยะขอโทษขออภัยนั่นเป็นไร หาของข้าของขายน้ำบ่ทันโอ้ยเนาะ
มาโตนี่ละไผ่ก็ไปชื่อห่านเขามาขาย
หอม
ชื่อเสียงมันจังเป็นไรเติบเลย
มีหลายอยู่บ้านพี่น่ะ
บ่ชื่อโตมาเห็น
พี่น้องเนาะ ขอซีมก่อนเด้อป่ะ
กบก็เจ้าตัวใหญ่นะเว้ย ตัวบ่ซื้อ
อือหือ
ตัวใหญ่เลย มาเฮ็ดให้ได้สิผากน้ำเขาไปไส สิผากน้ำเขา
เห็ดยำเห็ดยำ
เขาสิไป มีเขาไปจบเจืออยู่
อืม
ตลาดบ้านตัวเองที่มาขายก่อนว่าในเมืองยังไม่ได้มาของเกิดเก้าโมง
อืม อืม อะไรแล้วเขาจังบ่ได้เมื่อนะเขาสิรอเบิ่งหนังเค็ม
อือหือ
แมวเมตัวมากิน
อืม
มาทากันเนาะพี่น้องซีมเองก่อนนะ
อืม
ไกลว่าซีมาหลายคำเลยดิ
กินแล้วจานหนึ่งอะ
อืม
อืมครับอยู่
อืม
อืม
หมูอีพอหมดแล้วบ่
อืม
ยังเนาะกันว่ามาปุ๊บหมดปั๊บเด้อ
อ๋อ นี่ซีนนะ
เอาสิงัว
อ่าลูกงัว
อันนี้เขาก็เอาสุดหนึ่งอะเมื่อแล้วพอได้ใส่ผ้าขาวพะน้ำ
อืม
เผ็ดพอดีเนาะ
อืม
บ่เผ็ดบ่อันอันนั้นแฮง
ขายกบนะ
อืม บ่เห็นเป็นพูดอยู่ กบนา <laughs> ซื้อไปขายต่อเพิ่นกันเนาะ เหมาไปเลยอ่ะ
ค้าขายแบบบ้านๆเฮา
แม่นอาหารบ้านๆ
ขายอันนี้ใช่อันนี้ซื้อกินอันนี้
น้ำยังวะ
อืม
สดน้ำก็สด ผู้บังน้ำหลายๆนะ
สิบโมงแล้ว
ฮะ
เพิ่นจะเริ่มลงมาหลาย
เอาไป
ทางบ้านอื่นนะ
แม่น ซาลาเปาบ่
อืมอืมอืม มาเพื่องามแท้จัง อืมงามเลย
จะแพงแท้ อ้วนตะปุยอยู่
แต่ขึ้นมาลิ่นนาง
บ่มี
ยอมแล้ว
หมดแล้ว มีแต่ใบง่ายอ่ะ เนี่ยจะไปต้องปรุงนี่บอกอ่ะเออเพิ่น เห็นไหม เฮียมาเฮีย ขนาดไม้ประแดกกับเห็นจะได้มาทบไก่กัน อ้วนแท้
อืมอืม
ขันบ่ค้าขายเครื่องนะยุ่มหัวไปแล้ว น้องเนื้อตาเพิ่นกันเนาะ
อืมเอาเอาอาจารย์เพิ่นไปส่งเลยไหม เดี๋ยวสิย้ายกันจ้องก่อนพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเอาง่ายนี่เพิ่นก็บ่มีความอยู่แล้ว
อืม โอ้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  ยาดอกจ้ะอดเอาหน่อยนึง พี่เฮาก็ เฮาก็เอาตัวนี้ลงมานี่บ่เลย ก็
เดี๋ยวโฮมกันหาแล้ว
เผื่อมันบ่หลายปานใดได้บัด
เก็บโต๊ะตัวนี้นะ
อืม
แม่นเก็บเลย พออยาก เอาอย่างว่าจะเอาเงินทอน
ใช่เอาในช่วงเป็นแฟนที่ย่าง วันเลิกบอกข้างเขาให้ว่าผมเจ้าที่ว่าได้แดงว่ะขายนะกว่า มันมันมาเผาตอนเมื่อวานเขาเออเนี่ยออกมันวางเขาลงมาทานเรื่องหมดเมื่อโชว์มันวานขึ้นไป
บ่ได้ได้นั่นน่ะไปเอาแล้วกระดองเวียงหาเจ้า
โทรศัพท์นั่น เออเอาโทรศัพท์มาได้
หาหาหาผู้ซ้ำก่อนหาผู้ซ้ำก่อนไปสีซ้ำเนาะ อ่ายังเจ็ดก้อนยังเจ็ดก้อน โอ้ยเนาะ ลุกก็เมื่อยนั่งก็เมื่อยเนาะ จักปีละฮอดบ่เจ็ด
บ่จักบ่จักบ่จัก
ฮอดโอ้ประมาณแปดนะเบิ่ง
ใหญ่ใหญ่เฒ่าเลยเฒ่าโลด
ใหญ่ใหญ่เท่าไอ้เท่า
บ่ได้ห่วง
เออ โอ้แต่เบิ่งแม่ตู้กับปีแล้วเสียคือว่าเจ็ดเจ็ดสิบ กลัวกลัวนี่แหละเนาะ เจ้าเจ้านี่ก็ห่วย สีคือกันนะเดี๋ยวแต่โดนแหละพี่น้องเลยเพิ่นอะไรคนเฒ่าในบ้านในเมืองเนาะ เอา โอเคสันพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ เวลานาทีก็ยาวแล้วแล้วก็ คนก็เริ่มทยอยเมื่อนำเลยเนาะแต่ว่ามีแต่ถ่าแต่ทั้งเมืองทั้ง
นางในเมือง
อ่าเขตทั้งในเมืองมาขายนี่นะอ่าเขต
เออแต่แต่ อีกรอบบ่ายประมาณอีกซอยจังหน่อย
อ่าเขตทั้งในเมืองลงมาขายเพราะว่าเพิ่นเริ่มมาสิบโมงที่นะแต่ว่าชาวบ้านบัดเพิ่นขายแต่เช้าพากันขายแต่เช้าก่อนแล้วก็เมื่อเฮ็ดข้าวต้มข้าวตาบเฮ็ดข้าวต้มขนมมื้อนี้มื้อบุญเด้พี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อห่อ อ่ามื้อห่อข้าวต้มขนมข้าวเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล มื้ออื่นก็ ตักบาตรหยาดน้ำพี่น้องเอ้ยเอาเอาบุญน้ำกันบ่สุขุสุคนเนาะอ่ะโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย